คำเตือน เรื่องราวต่อไปนี้ เป็นการแต่งขึ้นและเป็นแค่การแสดงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เรื่อง เกมโกง
วันนี้พวกเราจะมาประชุมเรื่องการสอบชิงทุนนะ เนื่องจากทางมหาลัยของเราเนี่ยได้ทำสัญญา เอ็ม โอ ยู กับ ยูฟ่า พรีเมียร์ลีก ซึ่งได้จัดโครงการคัดหัวกะทิ จะมีทุนทั้งหมด สิบ ทุนนะครับ ไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกา จึงอยากให้พวกเราเนี่ยไปทำการประชาสัมพันธ์ต่อเพื่อให้นักศึกษาของพวกเราเนี่ยได้รับทราบข้อมูลนะครับผม มีใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมไหม
ไม่มีค่ะ
ถ้าไม่มีก็ขอปิดการประชุมนะครับ ขอบคุณครับ
เพื่อนๆเย็นนี้ว่างกันปะเดี๋ยววันนี้ไปกินชาบูกัน
ว่างสิกินอะไรอ่ะ
ร้านอากะ เดี๋ยวนี้เลี้ยงเอง
อุ้ย
แน่นอนครับเพิ่งได้เทรดหุ้นได้เงินมาขายออก
ระดับเสียเนาะ
แน่นอนครับได้ปะ
ไปกี่โมงอ่ะ ไปนะไปนะ
สัก เย็นๆไหม
ได้ได้
อืมประมาณหกโมง
ได้นะ
ว่าง
นี้ก่อนแล้วค่อยไปกินพร้อมกัน
ได้ได้
อุ้ยโทษทีนะพอดีไม่ว่างอ่ะเรามีนัดแล้ว
นัดกับใครอะไรยังไงคะสาว
อุ้ยเอาเป็นว่าไม่ต้องรู้หรอก
ได้หรอ
ได้นะไม่ติด
ไม่โอ้ยไม่ติดด้วยดื้อมันดื้อจริงๆคนนี้
นิดนึงครับนิดนึงครับ
เออน้องสาว
ธรรมดาคนมีความรัก
แล้วเราไปแค่เราก็ได้เนาะ
เออไม่เป็นไรหรอก
มีนัดแล้วอ่ะ
ไปกับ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 น้อง
โอเคมึงไว้เจอกันวันหลังนะ
ได้ได้ได้
ค่ะวันนี้อาจารย์นะคะก็จะมาแจ้งเรื่องการฝึกงานแล้วก็การมีทุนไปต่างประเทศนะคะเอ่อสำหรับทุนก็จะให้เป็นคณะกรรมการมาแจ้งอีกทีแต่ตอนนี้ก็เกริ่นๆไว้ก่อนส่วนคะแนนสอบนะคะถ้าใครไม่ถึงเกณฑ์ก็ไป drop ซะคือมันไม่ได้แล้วจะมาเล่นๆไม่ได้นะคะ มีใครจะสอบถามเรื่องทุนไหมหรือว่าอะไร
อาจารย์คะทุนมีกี่จำนวนคะ
เออในส่วนตรงนี้อาจารย์ยังไม่แน่ใจนะคะต้องไปถามคณะกรรมการเดี๋ยวให้คณะกรรมการเอ่อสภานักศึกษามาแจ้งอีกรอบหนึ่งนะคะ
ขอบคุณค่ะอาจารย์
เปิดกล้องหน่อยจะรู้ว่าใครเข้าเรียนไม่เข้าเรียน
วันนี้เช็คชื่อไหมคะอาจารย์
ก็เช็คเป็นปกตินะคะนักศึกษา ใครเข้าก็ได้โอกาสนั้นไปใครไม่เข้าก็ไม่ได้นะคะ
เรียกเรามามีอะไรเหรอ
พอดีพวกเราสามคนมีเรื่องอยากให้พวกแกช่วยอ่ะ
เรื่องอะไรเหรอ
แกรู้ใช่ไหมว่าเร็วๆนี้จะมีการสอบชิงทุนไปต่างประเทศอะ
อือหือ
แล้วแบบทางมหาลัยรับแค่สิบทุนเองอะ
คือพวกเราอยากให้แกสองคนมาปล่อยข้อสอบให้พวกเราอ่ะ แต่พวกเราไม่ให้พวกแกช่วยฟรีๆนะ
เรามีค่าตอบแทนให้แกด้วย
แล้วว่าแผนนี้มันก็โอเคอยู่นะ แล้วแกอะเอาด้วยเปล่า
ไม่อะ เราแผนนี้มันเสี่ยงเกินไป เราไม่อยากตัวเข้าไปเสี่ยงพวกแกว่ะ
ถ้าแกไม่เอาด้วยก็ไม่เป็นไรนะ แต่ถ้าแผนนี้หลุดออกไปอ่ะ แกน่าจะรู้นะว่าจะโดนอะไรไอ้หน้าอ่อน
สอบครั้งนี้เป็นการสอบชิงทุนไปต่างประเทศนะคะ หากนักศึกษาคนไหนทุจริตการสอบนะคะจะถือว่าเป็นโมฆะทันทีนะคะ
แผนเราก็คือ เข็มนาทีใช้แทนเลขข้อ ส่วนเข็มวินาทีใช้บอกกขคง เลขหนึ่งคือกอไก่ เลขสองคือขอไข่ เลขสามคือคอควาย ถ้ามือขวาของเราขยับตอนที่เข็มวินาทีอยู่ที่เลขอะไร คำตอบก็คือข้อนั้น นี่แหละแผนของเรา
ศึกษาหมดเวลาสอบค่ะ วางปากกาลง
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราอยู่กันที่ไหนคะกุ๊กไก่
เอ่อตอนนี้วันนี้เราอยู่ที่มหาวิทยาลัยค่ะ
เรามาทำอะไรกันคะกุ๊กไก่
เรามาถ่ายมาถ่ายละครค่ะ
มาแล้ว
แบบนี้ไม่ถูกนะ ค่ะอาจารย์คือทางเราได้รับเรื่องมาว่ามีการทุจริตค่ะ ซึ่งเราซึ่งตอนเนี้ยในเทรนด์ทวิตขึ้นอันดับหนึ่งว่ามีการทุจริตขึ้นมาเราจะมีทางออกยังไงบ้างคะ ไม่รู้
สวัสดีครับ พบกับผมหนุ่มกรรโชก
อ่ะวันนี้นะครับเรามาเข้าประเด็นที่กำลังเป็นกระแสอยู่ตอนนี้นะครับเรามีสองฝั่งนะครับฝั่งนักเรียน ที่
นักศึกษา
นักศึกษาที่สอบแล้วก็ฝั่งอาจารย์ผู้คุมสอบกับทนายนะครับ อ่ะคุณคิดยังไงกับประเด็น การ จ้างสอบครับ
ก็คือที่จ้างสอบเพราะเพราะอยากได้ทุนตรงนี้
อ๋อแล้วในทางกฎหมายเนี่ยคุณทนายครับสามารถเอาผิดได้ไหมครับ
สามารถดำเนินคดีได้อย่างร้ายแรงค่ะเพราะว่าเป็นเอ่อเกี่ยวกับทุนการชิงสอบไปต่างประเทศ
ผมผมขอถามอีกหน่อยครับทำไมคุณถึงจ้างสอบครับ
ก็ใช้เงินแก้ปัญหานี้
อุ้ย แล้วคุณล่ะครับคิดยังไงครับ คุณในในฐานะที่คุณไม่ได้จ้างสอบ
หนู หนูคิดว่าไม่ไม่ได้นะคะเพราะว่าเพื่อนคนอื่นเขาเขาก็ต้องเดินทางมาไกลค่ะแล้วคนอื่นเขาตั้งใจทำแบบ อย่างที่อย่างดีที่สุดแล้วอะค่ะ
อ่าอันนี้ผมก็เป็นกลางนะครับ อ่ะมากันเลยนะครับอาจารย์มีความคิดเห็นอย่างไรกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ครับ
เอ่อจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะก็ทางมหาลัยได้ปรึกษากับคณะกรรมการเรียบร้อยแล้วนะคะว่าอาจจะให้นักศึกษาพักการเรียนหรือพ้นสภาพนักศึกษาในส่วนตรงนี้จะให้เป็นดุลพินิจของทางมหาลัยต่อไปค่ะ
เดี๋ยวเราไปฟังกรรมการคุมสอบอีกท่านหนึ่งนะครับว่ามีความคิดเห็นอย่างไรนะครับ
โดยความเห็นส่วนตัวของดิฉันนะคะ มีความคิดเห็นว่าการกระทำดังกล่าวมีความผิดที่ร้ายแรง และส่งผลกระทบผลเสียต่างๆ ถึงชื่อเสียงของมหาวิทยาลัย ทางมหาวิทยาลัยเองนะคะ ควรตั้งกรรมการสอบสวนถึงต้นเหตุของนักศึกษาที่มีความผิด รวมไปถึงความผิดพลาดของทางอาจารย์ และไม่มีความรอบคอบขณะคุมสอบด้วยค่ะ
ก่อนจบรายการนะครับก็ขอฝากสำหรับน้องๆหนูๆนะครับอย่านำไปทำตามนะครับแล้วก็ขอฝากอีกอย่างนะครับคือมีเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องมีสมองด้วยนะครับ
สวัสดีครับแม่ พอดีว่าที่มหาลัยนะครับมีสอบ ชิงทุนนะครับเรื่องสอบไม่มีปัญหาเลยครับ แต่ว่าพอจะมีเรื่องค่าใช้จ่ายนิดหน่อยครับ ครับ ครับ เข้าใจแล้วครับ ครับสวัสดีครับ ทำไงดีวะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทางมหาวิทยาลัย ได้ลงมติกับทางคณะและเห็นตรงกันว่า จะให้นักศึกษากลุ่มนั้นพักการเรียนและมีนักศึกษาอีกกลุ่มหนึ่ง พ้นสภาพเป็นนักศึกษา ผมนายศิริวัฒน์ศิริวงศาลในนามอธิการบดีมหาวิทยาลัย